สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมี2เมนูอร่อยมานำเสนอนะคะ <laughs> เห็ดของเรา แล้วก็นี่ทำอาหารเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ความสะอาดความจริงอะมัดผมก็ได้แล้ว แต่หัวเหม็น <laughs> เราเป็นเชฟเราเป็นเชฟเดี๋ยวหูเหม็นด้วย กุ๊กไก่จะทำผัดกะเพราหมึกนะคะนี่เป็นหมึกกระดองนะเป็นหมึกกระดองตัวเล็กนะคะผัดกะเพรากับเห็ด แล้วก็จะทำ ปลาค็อดตุ๋นซอสมะเขือเทศใส่ มะกอกนะคะนี่เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูแล้วก็ จะให้ดูเนื้อนะคะมะกอกดำ มันจะมันอร่อยเลยแหละ เห็ดเห็ดเห็ดเดี๋ยวจะใส่เห็ดผึ้งไปหน่อยนึงนี่ดอกนี้ล่ะต้องใส่ เดี๋ยวจะเก็บไว้ทอดด้วยนะคะ ดอกนี้ล่ะต้องใส่เดี๋ยวจะผัดรวมไป เนื้อขาวมาก ชอบชิ้นใหญ่ๆคำโตๆ นี่สักดอกหนึ่งความจริงอยากได้ดอกนี้มากเลยอะ ดอกนี้โอ้โหสวยมากเลยเนี่ย แต่ดอกนี้ขาแบบ ขาอมน้ำนิดๆ นี่คือน้ำผัดกะเพราที่เหลือนะเป็นกะเพรากับยี่หร่าของไทยนะคะ หมดต้นแล้วไม่มีแล้วนะ แล้วกินกุ้งกับหมึกเหลือก็เก็บเอาไว้นะคะเสียดายอ่ะ มันไม่ได้มีกินเหมือนบ้านเรานะคะไม่มีแล้วมีแต่ในช่องฟรีซที่กุ๊กไก่เก็บเอาไว้ อันนี้เป็นปลาค็อดหมักเกลือนะคะซึ่งเขาแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปตักก่อนตักตรงนี้เดี๋ยวน้ำไหล ปลาค็อดพวกนี้นะคะเขาหมักเกลือมาที่นี่จะเรียกว่าบัคคาระ ซึ่งเค็มมากนะ ถ้าซื้อแบบที่เขาหมักเกลือนะคะจะต้องมาแช่น้ำกันเป็นคืนเลยนะแล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำด้วย อันนี้กุ๊กไก่ซื้อแบบที่เขาแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้วมันจะเค็มพอดีแล้วนะคะ หนังมันหนานะเนี่ยปลาค็อดเนี่ย เป็นเมนูโปรดของพวกเราเลยนะยกเว้นน้ำหวานนะคะ น้ำหวานไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาบอกมันเค็มเกินไป แป้งสาลีนะคะ คลุกแป้งนะคะ มะกอกพวกนี้นะคะ ใช้ทำกับข้าวก็ได้ ใช้กินเล่นก็ได้นะคะ เป็นมะกอกดำนะ คือมะกอกสุกนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่มีเม็ด เอาเม็ดออกแล้ว นี่นะคะ เนื้อเขา มันมีรสชาติมันนะคะ อร่อยเลยล่ะ คราวนี้ก็ใส่มะกอกตามลงไป ผัดกะเพราของกุ๊กไก่วันนี้อร่อยแน่ๆ ใส่พริกเยอะแบบโอ้โหตัวเองกินพริกเก่งมาก กินเผ็ดเก่งมาก เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำ Polenta นะคะ ที่เป็นข้าวโพดบดหยาบนะคะ เคยมีคุณผู้ชมถามมาอยากดูใกล้ๆตอนทำนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะให้ดูเนื้อของมันนะคะ มันจะไม่เหมือนแป้งธรรมดานะ พี่มิกจะกิน Polenta กับ บัคคาลาตุนนะคะ ปลาคอสหมักเกลือตุนนั่นเอง มาแล้วนะคะ เสียงพี่มิก นี่นะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะให้ดูเนื้อแป้งของมัน นี่นะคะ เนื้อแป้งของเขา หยาบนะคะ เหมือนทรายเลย ทำมาจากข้าวโพดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ไก่เบาแก๊สเอาไว้ นี่ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่ Polenta ลงไปนะคะ ต้องค่อยๆโรยนะ ค่อยๆคน ตอนนี้เบาแก๊สได้นะคะ จะต้องคนตลอดไม่อย่างนั้นมันจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ น้ำนะ เขามี บอกไว้นะคะ ว่าตวงเท่าไหร่ที่ถุงหรือกล่องนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนนี่ได้ที่แล้วปิดแก๊สนะคะ ประมาณ4นาทีเองนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ ควันเต็มเลย สมัยก่อนนะต้องเป็น 40 นาทีเลยนะคะ ที่เขาทำกันเองที่บ้าน ตอนนี้ทำมาจากโรงงานเนาะ ว่าตุตะ
Sì, butta ogni cosa.
ตุตะ
Sì, vai, te butta giù, non ti preoccupare.
โอ
A mangiarla ci penso da me.
้ ไฟบุโค
Almeno sta lì che non scappa.
สำหรับคนท้องยุ้งพุงกระสอบโดยเฉพาะ นี่แล้วก็ปลา นี่นะคะ เมนูอร่อยของพี่มิก นี่นะคะของกุ๊กไก่ Prima volta con questo fungo.
Ma allora. Mm?
อร่อย ชอบมาก
Eh?
Questo porcino, gambo di porcino. Quel fungo mi piace.
Eh?
Chiodini. เหมือนเห็ดฟางเลย มันมีความคล้ายเห็ดฟาง หน่อยๆนะ รสชาติไม่เท่าเห็ดฟางนะ รสชาติอ่อนกว่านะคะ แต่อร่อยอะเอามาทำอาหารไทยอร่อยกว่าเห็ดผึ้ง อร่อยเลย วันนี้น้ำหวานไม่อยู่นะคะ เรากินข้าวกัน2คน วันนี้จัดโต๊ะแบบนี้ ข้าวของบนโต๊ะเต็มเลย น้ำหวานไปกินซูชิกับเพื่อน Anche piccante. Si saluta tutti, amore.
Mm.
นี่เลยค่ะ วันนี้มี2เมนูอร่อยมานำเสนอนะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ